สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องข่าวดังตามกระแสค่ะ ซึ่งวันนี้ทางช่องจะพามาพบกับเราชนะ ซึ่งเพิ่มปุ่มสละสิทธิ์ เตือน หน่วยราชการรัฐวิสาหกิจ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้ ไม่กดสละสิทธิ์จะถูกเรียกเงินคืน ซึ่งทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพิ่มปุ่มสละสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการรับสิทธิ์มาตรการเราชนะ ซึ่งเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่ได้รับสิทธิ์ให้กดสละสิทธิ์ ไม่เช่นนั้นจะถูกเรียกเงินคืนได้ค่ะเราชนะมาตรการจากรัฐที่ต้องการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย เกษตรกรอาชีพอิสระ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงกลุ่มที่รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน โดยมีการกำหนดคุณสมบัติไว้เจ็ดข้อ และลงทะเบียนสำหรับบางกลุ่มผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หากผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน ผ่านบัตรคนจนหรือแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยผู้ที่ลงทะเบียนต้องไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจลูกจ้างประจำหรือชั่วคราวของรัฐ หลังจากโครงการเราชนะได้ตรวจสอบสิทธิที่ผ่านมาพบว่า ประชาชนบางส่วนที่ไม่มีคุณสมบัติเราชนะได้รับสิทธิ์ด้วย โดยกลุ่มนี้จะต้องกดสละสิทธิ์ไม่เช่นนั้นจะถูกเรียกเงินคืนค่ะ ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการตรวจสอบทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม พบว่ามีการเปิดให้ประชาชนที่ไม่มีคุณสมบัติในโครงการเราชนะกดปุ่มสละสิทธิ์ได้แล้ว ซึ่งจะเป็นปุ่มสีชมพูเขียนว่าสละสิทธิ์ จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประชาชนที่ประกอบอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจลูกจ้างชั่วคราว กดปุ่มสละสิทธิ์ได้แล้ววันนี้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สอง กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด สาม กดปุ่มสละสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ สี่ หากประชาชนกลุ่มดังกล่าวไม่ยอมทำการสละสิทธิ์ จะมีการเรียกเก็บเงินคืนภายหลังค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยู่ในข้อตกลงของโครงการนี้ก็ให้กดสละสิทธิ์ได้นะคะ ไม่เช่นนั้นถ้าเราไม่กดสละสิทธิ์ จะถูกเรียกเก็บเงินคืนในภายหลังค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมทางช่องค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจค่ะ